ตัดแว่นเดิมมานานหลายปีนะคะ ไม่ค่อยใส่แว่นติดหน้าเป็นประจำจำได้แค่ว่าค่าสายตาไม่ได้เยอะมากใส่กับไม่ใส่ก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันช่วงหลังนะคะ มีพฤติกรรมที่ต้องทำงานหน้าจอมากขึ้นค่ะ อย่างน้อยวันหนึ่งก็ประมาณ หก ชั่วโมงต่อวัน รู้สึกว่ามองไม่สบายตารู้สึกต้องเพ่งช่วยนะคะเลยอยากเข้ามาเช็คค่าสายตาแบบละเอียดว่าค่าสายตาเพิ่มไหมแว่นเดิมที่ลูกค้าใส่มานะคะ มีแค่สายตาสั้น ยี่สิบห้า และสายตาเอียงอีก ห้าสิบ แต่ปัจจุบันนะคะ มีเพิ่มขึ้นทั้งปัญหาค่าสายตาสั้นและยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เป็นปัญหาสายตาเอียงที่เพิ่มมาถึง สองร้อย ค่าสายตาค่อนข้างต่างจากแว่นเดิมมากๆเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะ ใส่แว่นเดิมแทบจะไม่ช่วยให้มองได้คมชัดขึ้น จากการใช้งานมานานก็เจอกับปัญหาเลนส์เสื่อมสภาพนะคะ ตัวแป้นจมูกขึ้นคราบเขียวคราบเหลือง ได้รอบอัปเดตค่าสายตาใหม่ทั้งทีนะคะ ได้คุณสมบัติเลนส์ที่ตอบโจทย์การใช้งาน ได้ดีไซน์กรอบแว่นตาที่ถูกใจนะคะ รวมถึงได้วัดค่าสายตาใหม่แบบละเอียดที่มองได้อย่างคมชัดขึ้นแน่นอนค่ะ สนใจตัดแว่นมีหน้าร้านให้บริการนัดหมายล่วงหน้ากดลิงก์โปรไฟล์นะคะ